วกเราคนไทย จะจดจำเอาไว้ ชั่วนิรันดร์
ต่อไปเป็นราศีสิงห์เลยค่ะ
สิงห์ครับ
คนลัคนาราศีสิงห์นะคะคนดาวอาทิตย์เนี่ยนะคะ ร้อนแรงซะเหลือเกินนะคะ ดาวอาทิตย์ค่ะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้
ครึ่งเดือนแรกไม่ร้อนซะแล้วนิ่งซะแล้ว
ครึ่งเดือนแรกไม่ร้อนนิดหันไม่ร้อนนะคะ
นิ่งสักนิดหนึ่งจริงๆแล้วคนราศีสิงห์ครึ่งเดือนแรกเนี่ย
นิ่งสักนิดนึงค่ะ ค่ะ
ผมแนะนำนะ ยอม
ค่ะอาจารย์
อย่าดิ้นอย่าลน นะครับ
<laughs> ค่ะ
ดิ้นมากเชือกยิ่งแน่นนะ
ค่ะ นะคะ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ค่ะอย่าดิ้นนะคะ
นะครับแล้วก็ติดพิษด้วยนะติดพิษคุดด้วย
ค่ะ ค่ะติดพิษด้วยค่ะ
1 ถึง 6ต้องระมัดระวังคดีความด้วยดิ้นมากไม่ดี
ค่ะ อ๋อ คนราศีสิงห์
ปล่อยไปตามกระแสดีกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นปะด้วยนะฮะอาทิตย์เป็นปะด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปรอวันที่7ดีกว่า
อ่าค่ะ
วันศุกร์ที่7เป็นต้นไปอยากลุยเลยลุยไปเลย
อ่า ค่ะ
นะฮะจนถึงวันที่ 15เนี่ยดาวดีหมดนะ
นะคะ ค่ะ
เป็นทั้งเมษอุจจาภิมุขราชาเลยนะ
อ่าค่ะ นะคะ
คือราศีเมษเนี่ย ไอ้ไม่ราศีสิงห์เนี่ยนะฮะ
ราศีสิงห์ค่ะ
ดาวอาทิตย์เนี่ยจะมีผลดีเนี่ยอยู่ถึง5ราศี
ค่ะ อ๋อค่ะ
หมายถึงว่าเรียงไปเนี่ยนะ5 ราศี
เรียงไปค่ะ 5 ราศีค่ะ
ดังนั้นตั้งแต่วันที่7ไปจนถึงวันที่22เนี่ยดีหมด
ดีหมดค่ะ
นะครับ
ค่ะ
จะแข็งแรงตอนนั้น
อ่า
ถึงแม้ตัวเองจะเป็นนิดไม่ต้องกลัวเพราะตัวนายเป็นอุด
ค่ะ ตัวจะเป็น อ๋อ ถือว่าดีเลย
จะไปกังวลทำไม
จะไปกังวลทำไม ดีในซะอย่าง
ตัวนายเป็นอุด
อ่า
นะครับ
ค่ะ
จะทำอะไรก็ตัวเองก็รอบรู้วิทยาการอยู่แล้ววาทศิลป์ก็ดีอยู่แล้ว
นะคะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
จะไปกลัวอะไร
ค่ะ
นะครับแต่ต้องขอให้ถึงวันที่7ก่อน
ค่ะ
นะครับ กลัวอย่างเดียวอย่าใช้ความรู้อำนาจในทางที่ผิด
ค่ะ
แค่นั้น
ค่ะ
นะเพราะว่ามันเก่งอะ ถ้าเกิดใช้ความรู้อำนาจในทางที่ผิดจะสร้างความเสื่อมเสีย
ค่ะ นะคะ
นะครับดังนั้นคนราศีสิงห์เนี่ย ช่วงเวลาที่ดีก็คือวันที่7จนถึงวันที่19
29 นะคะ
เอาไม่7ถึง22
เสร็จ 7 ถึง 22 นะคะ
7ถึง 22 นะฮะ
ค่ะ ถือว่า
ครับ
ดี
แล้วก็พอวันที่23เนี่ยตัวเองเนี่ย
นะคะ
จะขนขวายหาตังค์หน่อย
อ่าค่ะ
ดังนั้นช่วงที่ตัวเองขนขวายหาตังค์คือ23ถึง 26นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นน่ะมีโอกาสได้ตังค์
อ่า ค่ะ
นะครับมีโอกาสได้ตังค์ นะครับ
ค่ะ
หลังนั้นไม่ดี
อ่าค่ะ
จนถึงสิ้นเดือนเลยตั้งแต่27ไปถึงสิ้นเดือนไม่ดีแล้ว
ไม่ดีละค่ะ
ครับ
นะคะ
นะ
นี่เป็นเรื่องของตัวเองค่ะ
แล้วก็ถ้าไปดูประกอบดาวกันนะ
ค่ะ
ก็คือตัวดาวอาทิตย์เนี่ย ครึ่งเดือนแรกอยู่ที่ราศ
ราศี
ีตุล
ตุลค่ะ
ก็ไม่ต้องกังวลที่ผมบอกว่าดีเพราะอะไร
ค่ะ
มันกลัวติดพิษคุดอยู่แค่ตรง 7วัน
<laughs> ค่ะ
ที่มันดีเพราะตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่25เนี่ย
ค่ะ
25เนี่ยนะ
ค่ะ
เจ้าเรือนของราศีตุลเขามาอยู่ด้วยไง
ใช่ค่ะคู่สมพล
มันเลยไม่เสียนะใครทายเสียเนี่ยไม่ได้เลย
ค่ะใช่ค่ะ ไม่ได้เลยค่ะ
พอไปดูระหว่างมันก็ไม่เสีย เพราะฉะนั้น
<laughs> ค่ะ
ใครบอกว่าราศีสิงห์ตัวเองเป็นนิดเนี่ย ลืมไปเลย
ไม่ลืมไปเลยค่ะนะคะ
ลืมไปได้เลยผ่าน
ข้างในดี
นะครับข้างในดีข้างในดีประกอบกับตัวนอกก็ดีดาวศุกร์มาอยู่ร่วม
ข้างในดีค่ะ ตัวนอกเดมิค่ะได้คู่สมพลนะคะก็มีพลังค่ะ
เพราะ ได้คู่สมบูรณ์นะครับ พอวันที่16ไปแล้ว นะครับก็ไปอยู่ร่วมกับอังคาร
อาคารตรงนี้ค่ะ
จะบอกว่าอ่อนก็ไม่ได้ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะอ่อนจะไปอยู่เกษตรอังคารยังไงอะ
ไปอยู่ไม่ได้ <laughs> อังคาร
นะ ถึงแม้จะคู่ไม่ดี
อังคาร
นะเป็นคู่อุบัติเหตุ
แต่อยู่บ้านดี
แต่ มันก็บ้านนี้มันก็จะระมัดระวังตัวสูงไง
บ้านอังคารเข้มแข็ง ใช่ค่ะ
อาจารย์ ตุ๊กตามันเป็นอย่างนี้ ถ้าอาจารย์ต้องไปอยู่ในแวดวงโจร นะไปอยู่แวดวงนักเลงดีกว่าไปอยู่แวดวงนักเลง
อ่า
หรือแวดวงทหาร
ค่ะ
เดี๋ยวมีโจรมีทหารมีนักเลงเอาแวดวงทหารตำรวจแล้วกัน
อ่าอ่าอ่าค่ะ
อาจารย์จะระมัดระวังตัวไหม
ระมัดระวังมากค่ะ
ไปอยู่แวดวงตำรวจอ่ะอาจารย์จะกล้ากระทำความผิดไหม
ไม่ค่ะ
นี่แหละ
อ่า
ดังนั้นเนี่ยมันไปอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้อาทิตย์จะเป็นเรื่องเกียรติ
ค่ะค่ะ
ไปอยู่กับคนมีเกียรติสูงอ่ะ
มันยิ่งต้องโหเพิ่มความ
มันก็เลยจะ ผมไม่เคยทายดาวอาทิตย์กับอังคารร่วมกันในบ้านอังคารไม่ดีนะ
เออเออค่ะอาจารย์
ผมทายดีผมทายว่า
ค่ะ
ถึงเขาจะได้รับบาดเจ็บนะ ก็ได้รับเกียรติ
อืมค่ะ
มันเหมือนร่วมกันไปจับโจรอ่ะแล้ว
อ่า
โดนโจร ตีไปทีนึงมีแผลฟกช้ำดำเขียวเนี่ยคนชมทั้งหมดป่ะ
ค่ะ ชม ค่ะ
มันเป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะเออถือว่าดีอะค่ะ
นะแต่สำหรับผมอะผมถือว่า
ถือว่าดี
ช่วงที่ดาวอาทิตย์ไปอยู่ในราศีพิจิกเนี่ย
พิจิกค่ะ
นะครับมันมีโอกาสไปทำงานเพื่อสังคม
ค่ะ
มีโอกาสไปทำงานเพื่อปกป้องสถาบันตัวเอง
ค่ะ
แต่อาจจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวแต่ไม่มีใครด่าคุณ
ค่ะ อ่า
<laughs> คุณ
ค่ะ
คือเรียกว่า ลุยไฟได้
ได้ค่ะ
แต่ที่มันจะเจ็บตัวเพราะมันโดนดาวดับ
ได้ระดับ
เท่านั้นเองนะถ้าเกิดไม่โดนดาวดับอ่ะ
ค่ะนะคะ
คือวันที่18ไปวันที่19 20 21 22อ่ะ3วันเนี้ย เขาบอกให้ไปจับโจรอย่าไปแล้วกัน
<laughs> ค่ะ
มีโอกาสเจ็บตัวสูง
ในการเจ็บตัวสูงค่ะนะคะ
นะ แล้วเดี๋ยวพอสิ้นเดือน พอช่วงสิ้นเดือนเนี่ยดาวพุธมันก็จะออก
ค่ะ
คราวนี้ก็จะมีแค่ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์อยู่ร่วมกันเท่านั้น
กับ ดาวอาทิตย์ค่ะค่ะ
ก็ผมเชื่อว่าดาวคู่นี้ไปอยู่ด้วยกันน่ะ มันต้องไปช่วยกันขจัดสิ่งไม่ดี
ช่วยกัน ค่ะ
ครับ
นะคะ
แต่ตัวเองมีโอกาสเจ็บตัวนะดังนั้น
เจ็บตัวค่ะ
ทางการทายทักก็เลยบอกว่า ให้ระมัดระวังเรื่องการเจ็บตัวแต่ผมบอกลุยไปเลย
อืม
เจ็บตัวนิดหน่อยเพื่อทำให้สิ่งต่างๆสังคมมันดีขึ้น
มันดีขึ้นค่ะ
ยอม
เรานะคะ
นะโอเค
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องของตัวเองนะคะ
ตัวเองฮะ
มาดูเรื่องของการเงินค่ะอาจารย์คะ
ดาวการเงิน
ดาวพุธการเงิน
ดาวการเงิน
การเงินเนี่ยค่ะมาตอนนี้นะคะ อันนี้ในช่วงแรกนี่ก็คือยังอยู่ที่
ทั้งเดือนนะอยู่
ทั้งเดือนเลยอยู่ที่นี่เลยนะคะอยู่ที่พันธุเนาะเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ที่พันธุเนี่ยมันก็อาจจะก็จะได้เงินนะคะ
ถึง 20กว่าครับ อยู่ถึงวันที่22
อยู่ถึงที่สองบ้านตัวเองก็ดียานพาหนะก็ดีพี่น้องวงตระกูลหรืออะไรสถานที่ประกอบการด้วย
ไม่ผมว่าไปเป็นที่พึ่งให้กับพี่
เป็นที่พึ่งให้เขา
กับครอบครัวนะฮะ
ค่ะค่ะ
ไม่ ใช่ไปเอาเงินจากครอบครัวนะครับ
นะใช่ใช่ค่ะค่ะ
ก็คือว่า ดาวตัวเองอ่ะพอครึ่งเดือนหลังเนี่ยเอาครึ่งเดือนแรกก่อน
อ๋อครึ่งเดือนแรก
ครึ่งเดือนแรกเนี่ย การเงินไปอยู่กับพันธุ
ใช่ค่ะ
นะครับพันธุเนี่ยเป็นเกษตร
เป็นเกษตร
แปลว่า เราอ่ะจะได้เกื้อกูล กับพันธุ
ค่ะ
เพราะพันธุเขาดี
คันทุเขาดีค่ะ
นะก็เราก็จะได้เกื้อกูลมันอาจจะมีงานปาร์ตี้นะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ที่ต้องใช้เงินใช้ทองกันนิดหน่อยอยู่ที่นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะฮะ เขาอาจจะมีงานบุญมีงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็
อ่าเราก็ ร่วม
มีเป็นดังนั้นเงินที่เอาไปจ่ายอยู่ในนั้นมันเป็นงานเงินความสุข
อ่าค่ะ
นะครับหรือบางคนอาจจะไปซื้อที่
ค่ะ อ่าก็ได้
ได้ที่ใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อาจจะเจอที่แปลงงามอาจจะเจอรถที่ชอบ เนาะทายไว้แบบนี้ก่อนเนาะ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ดังนั้นก็ แต่ว่าต้องระวังเวลาที่มีงานปาร์ตี้กับครอบครัว
ค่ะ
อยู่ในช่วงวันที่4 1ถึงวันที่22เนี่ย
ค่ะค่ะ
ให้ระวังความเห็นไม่ตรงกันในบ้านตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
พอวันที่16ไปแล้วดาวอาทิตย์จะมาร่วมคือตัวเองอะไปบ้านไปกลับไปบ้านครอบครัวแหละ
อืมค่ะ
เนาะก็ จะ คนกลับไปบ้านอาจารย์ร่นมีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
มัน
นะก็ประมาณเนี้ย
ก่อนไปมันก็มีความสุขอยู่แล้วล่ะแต่ไปมันอาจจะทะเลาะกันหน่อย
ใช่ค่ะ อ่าค่ะ
หรือ ไม่ได้ทะเลาะกันดีกว่าถกเถียงกันในตรรกะวิชาการ
อ่า อ่าก็เป็นไปได้
ก็เป็นไปได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะ
นะครับแล้วก็เรื่องการเงินเนี่ย ตัวเองก็จะสามารถ ได้สัญญาอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่าค่ะค่ะ
นะต้องได้สัญญา
ค่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ต้องระมัดระวังว่าสัญญานั้นน่ะ จะขาดความรอบคอบ
อืมค่ะ
ก็เมื่อดูดวงแล้วพิจารณาแล้วก็พินิจพิเคราะห์ ในตัวสัญญาให้ดี
ค่ะ
นะครับ
นะคะ ก็จะได้ไม่มีปัญหาใดๆนะคะ
แล้วพอวันที่
ค่ะ
23ไป นะครับ ดาวการเงินเนี่ยก็จะย้อนกลับมาอยู่ในช่อง
ค่ะ ค่ะ
สหัชชะแล้ว
ค่ะนี่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เงินทองเนี่ยได้มาจาก connection
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
นะครับเงินทองจะได้มาจาก connection
ค่ะ
นะเราก็จะสามารถ หาเงินได้จาก
หาเงินได้จาก
ความสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับ
สังคม ข้างนอกอะไรเงี้ยเพื่อนสนิท
ได้ดีไหมได้ดีไหมได้ดีมาก
อ่าติด ค่ะ
ในช่วงวันที่22 23ถึง26
ค่ะ
ช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่แลกเปลี่ยนเงินดีเลย
ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
นะครับ นะเป็นช่วงดี
ค่ะ
นะครับประมาณนี้ครับสำหรับการเงิน
ประมาณนี้การเงินนะคะ
นะฮะ
มาดูกรรมะกันการงานกันบ้างนะคะ การงานเป็นดาวพระศุกร์ค่ะเอ้ยการงานนะคะ ดาวศุกร์นะคะการงานเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์นี่ก็ยังเป็นเกษตรอยู่นะคะในเรือนสหัชชะเพราะฉะนั้นการงานเนี่ยค่ะก็จะมีโอกาสนะคะที่จะ อะไรมีความสัมพันธ์นะคะ กับสังคมนะคะ
ครับ
กับ connection ต่างๆกับเพื่อนสนิทกับ สหัชชะนี่ยังหมายถึงเพื่อนบ้านก็ได้นะคะเพื่อนบ้านก็ได้นะคะถือว่าการงานก็เป็นเกษตรนะคะก็ถือว่าอยู่ในช่วงจังหวะของเดือนพฤศจิกายนนี้ที่ดีเลยนะคะแล้วก็ยังมีดาวพุธเข้ามาร่วมใช่ไหมคะอาจารย์นะคะ
เพื่อนบ้าน ครับ ดาวพุธไปเข้าตอนปลายฮะ
เข้าตอนปลายนะคะ
คือจริงๆอ่ะดาวการเงินของคนราศีตุลเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ที่ไทยกับ
เอ้ยราศี
ราศี
สิงห์ค่ะราศีสิงห์เอ้ย
การ เอา สิงห์นะฮะ
ตอนนี้เราพูดราศีสิงห์อยู่
อ๋อสิงห์เรื่องการงานใช่ไหมครับอ๋อสิงห์เรื่องการงาน
การงานค่ะ ค่ะ
ก็คือดาวศุกร์ใช่ไหม
ดาวศุกร์ใช่ค่ะนะคะ
ดาวศุกร์เนี่ยอยู่ร่วมกับอาทิตย์
อาทิตย์ค่ะ
ครึ่งเดือนแรก
ครึ่งเดือนแรกได้คู่สมพลนะคะ
นะก็คือตัวเองนะตัวเองไปอยู่กับการงาน
มา ค่ะ
นะแบบแฝงเรือนนะแบบแฝงเรือนนะฮะ
มันก็เลยถือว่า ค่ะ
ก็จะถือว่ามีความใส่ใจในเรื่องงาน จะนำพามาซึ่งความสำเร็จในการงาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดจะบอกก็คือว่างานคุณจะสำเร็จด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
นะ1 ถึง 15 2 ถึง 15เนี่ย
2 15ค่ะ
ต้องดูแลงานใกล้ชิด
ค่ะ
นะแล้วสำเร็จดี
ค่ะแล้วมันได้คู่สมพลด้วยนะท่านผู้ชมนะ16อ่ะ
นะครับ แต่เหนื่อยนะหมายถึงว่าตัวเองอ่ะ
เหนื่อยค่ะ
คือต้องบอกแบบนี้ว่างานน่ะมันจะดีได้เนี่ยเพราะตัวเองไปเจอข้อบกพร่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อาจจะมีการปรับปรุงทั้งตัวเองปรับปรุงทั้งงานไปในตัว
อืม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 
นะครับจึงจะทำให้งานนั้นน่ะสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
แล้วงานนี้จะสำเร็จได้ต้องพึ่งพามิตรสหายนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ต้องพึ่งพามิตรสหายต้องเอา
ค่ะ
connection มาช่วย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คนวงนอกวงในใช้ให้หมด
<laughs>
นะแล้วหลังวันที่
ค่ะ ค่ะ
28นะเอาวันที่22เอา23ถึง26ก่อน
ค่ะ
23ถึง26เนี่ย นะครับดาวพุธจะมาร่วมกับดาวศุกร์มาร่วมกับการงาน
อ่า พุธจะมาร่วมกับการงานนะคะ
ก็คือดาวการเงินกับดาวการงานมาร่วมกัน
ก็ถือว่า การงานอยู่ด้วยกันค่ะ
นะก็จะทำให้ เงินที่ทำไปจะเปลี่ยนงานที่ทำไปจะเปลี่ยนเป็นเงินละ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็พอวันที่28ไปแล้วนะครับดาวการเงินได้ดาวการงานเนี่ยก็จะไปอยู่ในภพพันธุ
ค่ะ พันธุ
นะครับไปอยู่ร่วมกับอังคารคู่มิตร
ค่ะ ค่ะ
นะครับ งานจะเสียหายอย่างไรก็แล้วแต่งานจะต้องซ่อมแซมอย่างไรก็แล้วแต่ไม่ต้องกลัว
<laughs>
มีคนช่วยแก้ไข
ใช่ค่ะนะคะครูมิตรนะคะ36ช่วยแก้อยู่นะคะ
มีคนช่วยแก้ไข นะฮะ
อ่ะนี่ก็เป็นเรื่องของ
การงาน
การงานนะคะ
ครับ
คู่ครองนะคะต้องบอกว่าคู่ครองเล็งเราอยู่เนี่ยเล็งนี่คือให้คุณนะกับเรานะคะแล้วก็
ให้คุณด้วยให้โทษด้วยครับ
หากคู่ครองเป็นเกษตรแล้วก็เป็นดาวพระราหู
เกษตรด้วยพินทุบาทด้วย
พินทุบาทด้วยใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะก็นิดนึงนะคะคู่ครอง
ก็คือว่าสุขทุกข์เป็นเรื่องปกติของโลก
ค่ะ
นะครับดังนั้นมีทั้งความสุขและความทุกข์ปนกันอยู่
ค่ะใช่ค่ะ
ทายเป็นอย่างอื่นไม่ได้ต้องบอกว่าสุขดีกว่าสุขมากกว่าทุกข์
สุขดีกว่า สุขมากกว่าทุกข์ค่ะ
สุขมากกว่าทุกข์
นะคะ
นะฮะ
ค่ะก็ถือว่า
เชื่อฟังภรรยาเป็นใหญ่
<laughs> ก็ถือว่าดีนะคะค่ะอ่ะ
ตอนนี้มันก็จะมีนิดนึงฮะตรงที่วันที่24
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
วันที่24เนี่ยตัวดาวคู่เนี่ย
ค่ะ
ตกมรณะ
อ๋อ24
ในภพ ในนวาง
อ่าค่ะ
นะก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยของภรรยาหน่อย
อ๋อค่ะค่ะ
นะฮะ
ค่ะนะคะ
แต่ว่าเสียหายไหม ก็ไม่น่าจะเสียหายเพราะว่ามันมีดาวเสาร์รับรองอยู่
อ่าค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นคู่โชคคู่มิตรแหละ
ครับนะฮะก็
คู่โชคใหญ่นะคะก็ช่วยกันได้
ไม่เป็นไรแต่ว่าดาว แต่ว่า เนื่องจากราหูเดิมเนี่ยเป็นสุภะนะฮะ
อ่าอ่า
ในนวางเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พอวันที่24พฤศจิกายนเนี่ยย้ายมาลงมรณะเนี่ย ข้ามปี
อื ม
นะอยู่ตรงนี้ข้ามปี
อืม
ก็อาจจะมี
หมายถึงในนวาง
ในระหว่างอาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
การเจ็บไข้ได้ป่วยของภรรยาครับ
ค่ะได้บ้างนะคะอ่ะครบถ้วนนะคะสำหรับคนราศีสิงห์นะคะการงานการเงิน คู่ครองและตัวเองนะคะ